อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมาเส ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ ลำดับถัดไปนิมนต์พระครูปลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณ กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับ ขอนิมนต์ครับ
เรียน ท่านพระศรีวชิระวาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ รองอธิการบดีด้านวิชาการและพัฒนาคุณภาพ ผู้แทนท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย กับผมพระครูปลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ในฐานะเป็นรักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบัน วิจัยญาณสังวร มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ในนามผู้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยรุ่นใหม่ รุ่นนวกะ รุ่นที่สอง มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านพระศรีวชิระวาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ รองอธิการบดีด้านวิชาการและพัฒนาคุณภาพ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พัฒนาศักยภาพนักวิจัยรุ่นใหม่รุ่นนวกะรุ่นที่สองในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตถวายรายงานรายงานดังต่อไปนี้ สำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยรุ่นใหม่รุ่นนวกะรุ่นที่สองนี้ มีวัตถุประสงค์โดยสังเขปดังนี้ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักอาจารย์และนักวิจัยรุ่นใหม่ในมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย โดยนักวิจัยรุ่นใหม่ที่ทางสถาบันวิจัยญาณสังวรดำเนินการในครั้งนี้เป็นรุ่นที่สอง โดยมีคุณลักษณะหนึ่งก็คือไม่เคยร่วมโครงการนี้ในปีที่ผ่านมา แล้วก็สองเป็นอาจารย์ใหม่พร้อมทั้งเป็นผู้ที่มีความสนใจที่ประสงค์จะเพิ่มเติมศักยภาพในการเป็นนักวิจัยให้กับมหาวิทยาลัย อันหนึ่งนักวิจัยรุ่นใหม่รุ่นนวกะรุ่นที่สองนี้จะมีศักยภาพที่สามารถพัฒนางานวิจัยที่ตอบโจทย์กลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา สามารถพัฒนากรอบแนวคิดเพื่อการวิจัยที่ตอบโจทย์กลุ่มศาสนาและปรัชญา พัฒนากรอบแนวคิดเพื่อการวิจัยที่ตอบโจทย์กลุ่มวิชาทางสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ พัฒนากรอบแนวคิดเพื่อการวิจัยขั้นแนวหน้าหรือขั้นประยุกต์ ตลอดจนสามารถพัฒนาใช้ประโยชน์และประเมินผลรับจากงานวิจัยทางพระพุทธศาสนาตามแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และเพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนผลงานวิจัยจำนวนนักวิจัยในระดับประเทศและระดับนานาชาติให้กับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย โดยในครั้งนี้ผู้ที่มีความสนใจสมัครเข้าอบรมในโครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยรุ่นใหม่รุ่นนวกะรุ่นที่สองนี้มีจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบ รูปท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผม ในนามผู้จัดการโครงการพัฒนาศักยภาพ นักวิจัยรุ่นใหม่รุ่นนวกะ พร้อมทั้งผู้ดำเนินโครงการก็คือคุณปณิชยาชัยยา และก็บุคลากรในสถาบันวิจัยญาณสังวร พร้อมทั้งผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จากทุกหน่วยงาน ที่สมัครเข้ามา จึงขอกราบนิมนต์ท่านพระศรีวชิรวาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รองอธิการบดี ด้านวิชาการและพัฒนาคุณภาพ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ในฐานะเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ ได้กล่าวเปิดโครงการพร้อมทั้งให้โอวาทและก็ให้แนวทางในการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยรุ่นใหม่ รุ่นนวกะรุ่นที่สองต่อไป จึงเรียนมาด้วยความนับถือ
อธิการบดี ท่านพระครูปลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ รองอธิการบดีด้านการวิจัย ตลอดจนผู้ รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันวิจัยญาณสังวรที่เคารพอย่างยิ่ง ขอถวายความเคารพ ท่าน ผู้เข้าร่วม พัฒนาศักยภาพด้านการวิจัยรุ่นใหม่ แล้วก็ขอเจริญพร ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรกิจจาภรณ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อธิการบดีได้มอบหมายให้กระผมให้อาตมาภาพ มาปฏิบัติหน้าที่แทน ในการเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยรุ่นใหม่รุ่นนวกะรุ่นที่สอง ก็เท่าที่เห็นก็คือ มันจะแบ่งแยกเป็นสองประเภทนะประเภทที่หนึ่งก็คือท่าน ที่เข้าร่วมอบรมนั้น เป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้ว นะแล้วก็ อาจจะเพิ่งเคยเข้ารับการอบรมในครั้งนี้เป็นครั้งแรก และก็ยังไม่เคยมีงานวิจัยในการดำเนินการเท่าที่ผ่านมา กับอีก กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่บรรจุเข้ามาใหม่เป็นอาจารย์ใหม่ของมหาวิทยาลัย ก็ ต้อนรับทั้งสองทั้งสองกลุ่มนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเป็นนักวิจัย การเป็นนักวิจัยนั้นเป็นขาหนึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอาวุธหนึ่งของความเป็นอาจารย์ เหมือน นักรบนะมันต้องมีทั้งดาบทั้งหอกทั้งทวนทั้ง โล่ทั้งอะไรต่างๆเป็นคุณสมบัติของนักรบ คุณสมบัติของอาจารย์ก็เช่นกัน ไม่ได้สอนหนังสืออย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมมีหน้าที่เข้ามาเป็นอาจารย์ผมมีหน้าที่สอน แต่ทุกวันนี้เขาให้อำนาจอาจารย์ประจำหลักสูตรแทบจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการบริหารจัดการทั้งหมดเลย เริ่มต้นตั้งแต่ Input หานักศึกษาเข้ามาในหลักสูตรอย่างไร และเมื่อ Input เข้ามาแล้วก็ต้อง Process กระบวนการในการจัดการเรียนการสอนการพัฒนาการอบรมบ่มเพาะ การเขียนอย่างไรให้เขาจบการศึกษาก็เป็นหน้าที่เราทั้งนั้นเลย และที่สำคัญก็คือหน้าที่ในการจัดพัฒนาศักยภาพของเขาก็เราด้วย นี่คืออาจารย์ครับ ทีนี้เมื่อพัฒนาเขาแล้วพัฒนาเรา เราได้รับการพัฒนาหรือไม่ เพราะถ้าเราไปดูในองค์ประกอบที่ห้านะ ห้าจุดสี่ เขาจะถามเลยว่าบุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เราก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วย ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม เพราะการเป็นอาจารย์อาจารย์สอนนั้น สิ่งที่เขาคาดหวังก็คือหนึ่งละเราต้องมาทำหน้าที่บริหารจัดการหลักสูตร ให้หลักสูตรมันขับเคลื่อนไปตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตร ถ้าฉบับใหม่ก็ต้องเป็นเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือที่เรารู้จักกันในนาม โอ บี อี Outcome Based Education เป็นหลักสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ ก็ต้องมีอะไร พี แอล โอ ซี แอล โอ วาย แอล โอ แล้วก็รายละเอียดในรายวิชา แม้กระทั่งในรายรายรายละเอียดในรายชั่วโมงต่อไปอีก นั่นคือมาตรฐานที่ต้องการอยากจะได้จากท่าน แต่ทีนี้ในความเป็นอาจารย์นั้น หนึ่ง ท่านต้องพัฒนาตัวเอง สอนวิชาไหนต้องมีตำราหรือหนังสือในรายวิชานั้นด้วย เอกสารประกอบการสอนด้วย ปัจจุบันนี้เรากำลังพูดคุยกันว่า ถ้าเราสอนวิชาเดียวกันมาตรฐานต้องเดียวกัน นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะอยู่เชียงใหม่ ไม่ว่าจะอยู่นครศรีธรรมราช ไม่ว่าจะอยู่ศรีธรรมโศก ศรีศรีล้านช้าง หรือที่ไหนก็ตามมาตรฐานต้องเป็นมาตรฐานเดียวกัน เราก็เลยต้องจัดการในเรื่องของหลักสูตรตำราหนังสือให้ตรงกัน อันนี้เป็นโครงการที่จะต้องดำเนินการให้สำเร็จก่อนปี หกแปด จะเริ่มนะครับ แต่อันนึงที่เป็นคุณสมบัติของพวกท่านคือ ความเป็นอาจารย์นั้นนอกจากจะสอนมีความรู้ดี สอนดีสอนเป็น สอนดีสอนเป็นนั้นคือก็คือมีเทคนิคในการสอนที่ดีแล้ว ก็ต้องมีความเป็นนักวิจัยในตัวด้วย เพราะวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของขาที่จะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการเป็นอาจารย์ ในความเป็นอาจารย์ของท่าน เพราะว่าการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการนั้นใช้งานวิจัยเป็นเอกสารหลัก แล้วก็บวกด้วยหนังสือตำราหรืองานวิชาการอื่นๆครับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ฉะนั้นท่านจึงจำเป็นต้องอบรมการเป็นนักวิจัย จะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนู้นตอนมาเป็นอาจารย์ใหม่ๆ ผมกับท่านรองเนี่ยอบรมวิจัยพร้อมกัน เป็นรุ่นวิจัยห้า ห้าครั้งจึงจะเรียกว่าสำเร็จ รุ่นของการอบรมการเป็นนักวิจัยครับ ก็ไปเรียนอบรมอยู่ที่มสธสี่รอบ รอบละห้าวัน สี่รอบ รอบละห้าวันเนาะ อีกรอบหนึ่งไปที่ ราชภัฏจัน จันเกษม ก็อีกครั้งหนึ่ง ห้ารอบถึงจะผ่านหลักสูตรการเป็นนักวิจัย ก็อบรมกันปีสองปีอ่ะ ประมาณ ประมาณสองปีอ่ะ เป็นรุ่นที่อบรมพร้อมกันกับท่านรอง ก็ได้งานวิจัยมาหนึ่งชิ้น เป็นงานวิจัยของตัวเอง แล้วงานวิจัยชิ้นนั้นก็เป็นงานวิจัยที่เป็นต้นแบบที่ผม ก็เอาไปใช้ในรูปแบบ ในการพัฒนางานวิจัยอื่นๆต่อไป ได้ความรู้ ได้อาวุธ ได้ สิ่งที่จะไปดำเนินการต่อไปนะครับ ก็จากการที่ได้ผ่านการอบรมในครั้งนั้น ก็ เช่นเดียวกันท่านมาอบรมในครั้งนี้เนี่ย ก็คาดหวังว่าท่านจะได้ เป็นนักวิจัยจริงๆ แล้วก็เขียนคำขอ การ ดำเนินการโครงการวิจัยนะผ่านสถาบันวิจัยญาณสังวร หรือแม้แต่ในสถาบันของท่าน หรือในหน่วยงานของท่านเองด้วย นะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้มีศักยภาพในการที่จะไปพัฒนาตรงนั้น และก็หวังว่าทั้งหมดเนี่ย เมื่อจบการอบรมจะมีงานวิจัยเป็นของตนเอง เพราะว่าเป้าหมายในการอบรมนั้น เมื่อที่สุดแล้วต้องมีการดำเนินการเชิงปฏิบัติการ ก็คือมีงานวิจัยหนึ่งชิ้น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการดำเนินการของท่านในการอบรมครั้งนี้นะ นอกจากมาฟัง แล้วก็ต้องปฏิบัติการด้วย นะครับ ก็ ก็หวังว่าท่านจะได้มีศักยภาพด้านการวิจัย เพราะศักยภาพด้านการวิจัยมันจะไปตอบโจทย์ในเรื่องของศักยภาพ ที่ พูดถึงความเจริญก้าวหน้าในความเป็นอาจารย์ ยิ่งเรามีงานวิจัยเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งตอบโจทย์ ความเป็นอาจารย์ของเราด้วย ตอบโจทย์หลักสูตรด้วย เพราะว่าแต่ละปีเขาจะถามว่าทุกท่านอาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยมีงานวิจัยกี่ชิ้น มันก็จะเรียกว่าเป็นผลที่เกิดกับอาจารย์ ก็จะได้กับองค์สี่ อันนั้นก็ถือว่าเราต้อง มาทำหน้าที่ของเราส่วนหนึ่งด้วย และที่สำคัญก็คือนี้แหละคือฐานที่จะทำให้เราก้าวหน้าขึ้นไปสู่ความเป็นอาจารย์ เมื่อเรามีงานวิจัยเยอะเราก็จะขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็หวังว่าการอบรมในครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมให้ท่านทั้งหลาย ได้มีความมั่นใจกระตือรือร้นในการที่จะเขียนงานวิจัย และก็พัฒนางานวิจัยให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตท่าน นะครับ แล้วก็หวังว่าการอบรมครั้งนี้จะจุดประกายให้ท่านได้มีความมั่นใจ แล้วก็มีแรงเสริม ที่จะเป็นอาจารย์ที่พัฒนาตนเองอย่างไม่สิ้นสุด แล้วยุคใหม่เนี่ยเป็นยุคที่เราจะต้องฝ่าฟัน จะต้อง อ่าไม่ใช่แค่เปลี่ยนนะ เราต้องแบบ transform เลย ต้องพัฒนาตนเองอย่างก้าวกระโดดเลย มันถึงจะก้าวทันโลกในยุคใหม่ และทุกวันนี้งานวิจัยที่เป็น เอ ไอ เอ ไอ ก็เยอะครับ เคยมีหน่วยงานหนึ่งส่งมาให้ผมอ่าน อ่านไม่รู้เรื่องเลย ทั้งๆที่เป็นเรื่องของวัดบวร เพราะว่าให้ เอ ไอ เขียน เพราะฉะนั้นถ้อยคำอะไรต่างๆ มันไม่ใช่คนที่เขาแบบที่เป็นนักอาจารย์หรือนักวิชาการเขียนนะ แต่นั้นเขาก็ส่งมาให้เราอ่านแล้วแก้หมดเลย แก้เยอะแยะไปหมด คือ เอ ไอ ก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่ง เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาปรับ ตามข้อมูลที่ เอ ไอ มันรวบรวมมาให้ เอ ไอ มันเก่งในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลที่บรรดามีใน ใน ระบบออนไลน์ทั้งหมดอ่ะมันสามารถรวบรวมมาให้เราได้หมดเลย แต่ว่าสำนวนมันไม่ใช่สำนวนที่คนมาสื่อสารกันรู้เรื่อง ท่านต้องมาปรับอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาอนุญาตนะให้ เอ ไอ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่ให้มาเป็นผู้ช่วยในการเขียนวิจัยหรือเป็น นัก คือสำนวนที่เราได้จาก เอ ไอ เนี่ยหรือ ChatGPT เนี่ยหรือทุกวันเนี้ย DeepSeek ใช่ไหมที่มันมาเนี่ย อันนี้เราก็เริ่มเรียนรู้นะเราใช้ประโยชน์จากมันได้ ก็ ก็อนุญาตให้ใช้แต่ไม่ใช่เอาสำนวนที่ปรากฏอยู่ตรงนั้นมาใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็หวังว่านักวิจัย การเป็นนักวิจัยนั้นต้องหูตากว้างไกลนะครับ ต้องติดตามสถานการณ์ของงานวิชาการ ในระดับโลกว่าเขาไปไหนแล้ว เขามีเครื่องมืออะไรหรือเขาพัฒนาอะไรบ้าง ก็หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้เป็น ผู้ที่ใฝ่การเรียนรู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เครื่องมือต่างๆมันพัฒนาไม่สิ้นสุดหรอก เราก็ได้ใช้เครื่องมือเหล่านั้นมาเป็นอุปกรณ์ในการทำงานของเราให้ประสบความสำเร็จครับ ฉะนั้นในวันนี้ ในนามของพระเดชพระคุณอธิการบดี ก็ขอเปิด โครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยรุ่นใหม่ รุ่นนวกะรุ่นที่สอง ขอให้การดำเนินการ ในการจัดโครงการดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งทุกประการ แล้วก็ขออำนวยขอขอ อนุโมทนาสถาบันวิจัยญาณสังวร โดยท่านรองอธิการบดีพระครูปลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ และก็ทีมงาน ในการดำเนินการ ให้สำเร็จ รวมทั้งขออนุโมทนาท่านวิทยากร ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โยตะ ชัยวรมังกุล จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่จะมาเป็นวิทยากรในเช้าวันนี้ ตลอดจนวิทยากรทุกท่านนะในวันอื่นๆ ก็ขอให้การดำเนินการโครงการ พัฒนาศักยภาพนักวิจัยรุ่นใหม่ จงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ารับการอบรม จงมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เจริญไปด้วยจตุรพิธพร อันประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณคุณสารสมบัติโดยทั่วกันทุกรูปทุกคนเทอญ